ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกคนไปตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรเนาะค่ะ เป็นตำลาวสายด่วนเนาะค่ะ ก็มี FC หลายท่านเนาะค่ะ ที่ตั้งตารอสายด่วนของพ่อเซียนอุดรเนาะค่ะ สำหรับแนวทางพ่อเซียนอุดรนี่ก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ให้มาแล้ว เน้นไปสองคู่หนักๆเลยเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ พรนภาจะพาไปตามแนวทางของพ่อเซียนอุดรนะคะ นี่ก็คือหลักฐานนะคะ ที่คุณพ่อเซียนอุดรส่งไลน์มาให้พรนภาในแชทไลน์เนาะค่ะ นี่จะเป็นลายมือของคุณพ่อเองเนาะค่ะ เขียนใส่สมุดมา พรนภาก็จะสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะ สรุปแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรตำลาวสายด่วนงวดวันที่ 17 พฤศจิกายน 68 เนาะค่ะ สรุปเป็นวิ่งรูด 4 กับ 1 เนาะค่ะ จับคู่จะมี 10 41 11 40 44 ทั้งเบิดก็อย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณคุณพ่อเซียนอุดรตำลาวสายด่วนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาให้มา 11 เนาะค่ะ FC ก็พากันซื้อแต่ 11 แต่บ่ได้ซื้อ 77 เนาะค่ะ ลาวออก 77 พากันเสียดายบักคักเลยค่ะ พรนภาก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีกับคุณพ่อเซียนอุดรของมื้อนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ